ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็เข้ามากินข้าวสวยในสำนักงานนะครับนำพ่อไม้กับแม่แต๋วแล้วก็อ้ายอ๊อกนะครับ ผมพอดีถือโอกาสอ่าเวลาอันเหมาะสมนะครับ ผมสัมภาษณ์เลยนะครับ ผมตอนนี้เพิ่นกำลังโด่งดังในโซเชียล
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบ เป็นจั่งใดหัวหน้า
อีกรอบครับ ฮะ
เป็นจั่งใดธุรกิจร่ำรวยบ่ขายถ่าน
โอ้ กับพ่อได้อยู่ครับ ได้หาได้สิบอยู่ขายท่าน โอ้ไอ้เนาะ
<laughs> บ่แม่นอันเป็นจั่งใดก็อั่นคือว่าเฮ็ดช่อง YouTube YouTube
โอ้เฮ็ดช่อง YouTube ครับ
โอ้ พี่น้องให้การสนับสนุนติดตามดีบ่
ดีอยู่ครับ
แม่นบ่
ขึ้นเรื่อยๆอยู่
โอ้แต่กี้ก็หลักสิบเนาะแม่นบ่
ครับหลักสิบตอนนี้แปดร้อย
พู้นน่ะ
สี่สิบแล้วครับ
โอ้ ยอดผู้ติดตาม
ครับ
เฮ็ดบ่ทันพอเดือนน้อยเนาะ
เฮ็ดประมาณสิบมื้อ
สิบกว่ามื้อเนาะ
ครับ
บ่บ่ทันบ่ทันพอสองอาทิตย์ซ้ำ
บ่บ่
อืมป๊าดผู้ติดตามได้ส่ำนี้ถือว่าเก่งเติบเด้อพี่น้อง
ครับก็ย้อนพ่อพ่อแม่แม่
ถึง
เอฟ ซี นี่แหละครับ
เออแม่น
จังติดตามไว้เนาะ
แม่นแม่นแรงสนับสนุนพี่น้อง
ย้อน แม่นครับ
พี่น้อง
พี่น้อง เอฟ ซี เพชรลำเพลินนี่แหละ
อืม
พี่น้องบ้านฮักพระเอก โลโก้เนี่ย
เออ
ครับ
แม่นแม่นแล้วก็อีกหลายๆแม่ๆพ่อๆ
ครับแม่แม่พ่อพ่อครับ
เนาะ แม่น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 
ขอบคุณหลาย ๆเด้อครับ
เออ บัดบัดนี้ลงคลิปนี่ลงคลิปมื้อละจักคลิปอ้าย
มื้อละห้าคลิปครับ
อยาก <laughs>
มื้อละห้าหกคลิปมื้อใดนั่นก็
เออ
หกเจ็ดคลิปก็วนอยู่นี่แหละครับวน
มันแหน่ก็ลงหลาย
วนเวียนอยู่นำนี่แหละครับ
เออ เราคันแม่นเราอยู่นำกันซี้มันก็บ่อึดแต่แนวสิถ่ายแหล้วเนาะแม่นบ่อืมได้ออกความคิดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำกัน
แม่นแม่นแม่นครับ ครับ
เอาบ่
มีมีคอนเทนต์หลายอย่างอยู่ครับกับพระเอกตัว
อืม แม่นแต่ว่าเรายังอึบไว้ก่อน
ครับ
อึบไว้ก่อน ตอนแต่ว่าตอนนี้เฮ็ดไปแล้วคอนเทนต์หนึ่ง
ไปแล้วคอนเทนต์หนึ่งกำลังตัดตัดต่ออยู่ครับ
แม่น กำลังตัดต่อกำลังตัดต่อเป็นคอนเทนต์
ครับ
อันหมอลำมาสมัครเนาะ
อืมอันนี้ไลฟ์สดบ่ครับเนี่ย
อันถ่ายคลิปซื่อซื่อถ่ายคลิป
โอ้โอ้ถ่ายคลิปบอก
ถ่ายคลิปสัมภาษณ์
ลงตัวให้
อืม
บอกพระเอกตัวอยู่ครับให้เพิ่นถ่ายลงเพิ่นก็มีช่องของเพิ่นเด้พระเอกตัว
แม่นครับผมแต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายลงนั่นก็ได้
โอ้สองพันกว่าพุ่นเนาะ
ข้อยก็ได้ พันกว่า
พันกว่าแม่นครับ
อืมถ้าเฮ้ยคันแม่นฮอดสองพันแฮ่งสิดีคัก
เออ
พี่น้องเด้อ
แต่นี่แหละก็เฮ็ดคลิป
แม่น
ลงหลายๆนี่แหละ
เฮ็ดไป
แม่นพี่น้องจังคำว่าเฮ็ดคลิปนี่พี่น้องเฮ็ดคลิปปั๊บลงมื้อละสี่ห้าคลิปพี่น้องอยากเด้งเขาเรื่อยเด้
อืม บัดนี้ YouTube มันสิบ่ปิดการมองเห็นเดะบัดนี้แม่นบ่
แม่น
YouTube
เอาคือคือจังว่าโทรศัพท์ผู้นี้บ่บ่เคยติดตามผม
เออ
มันก็จะเด้งเขาซื่อครับ
โอ้ คันสมมุติว่าเราค้นหาคำว่าเพชรลำเพลินนี่
ครับ
คันคันเอ่อ user YouTube ผู้ใดที่เป็นศิลปินหรือว่า
เออ แม่น
สมาชิกภายในวงเรานี่ มี user
เพียงเพราะว่ามันเป็นโลโก้ของเพชรลำเพลินมันก็สิเด้งเขา
เออแม่นมียู มีมีแบบลงท้ายคือจั่งเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินจั่งซี้แม่นบ่
ครับแม่น
เวลามันไปค้นหามันก็สิขึ้นคือกันเดะ
ขึ้นครับขึ้นไว้ถ้าเราลงคลิปซุมื้อแฮ่งขึ้นไว
อืม ขึ้น อืม YouTube มันสิเปิดการมองเห็น บัดทีนี้สิหารายได้ได้เดะบัดนี้แม่นบ่
โอ้
คือจั่งของอ่าอ้ายแอ๊ด
เออ
อืม
ครับ
เอิ้นว่าอั่นอิหยังล่ะเปิดเปิดรับรายได้บ่
โอ้ แม่นครับ
อืม แต่ว่ามันก็สิมีเอิ้นว่ากฎกฎของเขาเนาะ
แม่นกด
ผู้ติดตามไลฟ์สดจักชั่วโมงชั่วโมงประมาณนี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็เฮ็ดไปตามกำลังเราแหล้วเนาะอืม
แม่นเฮ็ดเฮ็ดให้เพื่อเอฟ
เฮ็ดนัวหัวม่วน
ซี เบิ่งนี่แหละครับประเด็น
แม่น เฮ็ดให้เอฟ
หลักเลย
ซี เบิ่ง
ครับ
เฮ็ดนัวหัวม่วนไปซั้นล่ะเนาะอ้ายเนาะแม่นบ่
แม่นครับ
กินข้าวไปก่อนครับ
โอ้สองรอบแล้วครับ
<laughs> ตำบักหุ่งอีกมัน
ตำบักหุ่งอีก
มันท้องแก่นเท่าหน้าผากเลยติ้
โอ ยทอมมัน
วัน
บักพร้าว
<laughs> อันวันที่ถามอยู่โอ้ยทรงผมแม่ป๊าดโอ้ปุ่นน่ะป๊อบอุป๊าดติตัวมีมึงบัน
เออ
ผู้ใดเป็นคนตัดให้ก็
เอ้า
มีมีบ่ร้านในติ
บ่ มีแล้ว อื้อ
ในหมู่บ้านเพชรลำเพลินเฮาเนี่ย
แม่น
ว้ายสร้างได้เขาคืออยากตัดแท้
สมไหมบาร์เบอร์
โอ้เอ้า พ่อสมัยเบอร์บ้า
เออนั่นแหละครับ
โอ้นี่ตีสร้างตัดผม
แม่นโอ้เราตัดดีอยู่
โอ้เสียเสียเสียค่าใช้จ่ายบ่เนี่ย
ฟรีครับฟรีแม่น
ติ โอ้มาดีแท้
โอ้
ตัดผมการกุศลตัวนี่
ครับ
ตัดผมการกุศลตัดดีซ้ำแล้วว่าติ
ตัดดี
โอ้ห่วยๆสิได้ใช้บริการอยู่
โอ้ใส่ตัวครับ
เออให้ผมข่อยมันยาวอีกจักหน่อยก่อน
โอ้
คิดว่านะ
นั่นขึ้นเองแล้ว <laughs>
<laughs> โอ้ยว่าสิมาถ่ายคลิปแต่ละเช้ามาบ่ทันว่าสิมาถ่ายคลิปเจ้าตัดผม
โอ้ ครับครับ
ว่าสิขึ้นหัวข้อว่าเสี่ยอ๊อกจะบวชเข้าพรรษาจริงเหรอว่าสิว่าอยู่
เออ
<laughs> แต่ว่ามาบ่ทัน
แม่น
บ่ได้กลับบ้านเนาะอ้ายเนาะ
โอ้กลับมันก็
พอกระเทินติฮึ
บ่บ่พื้นติ
อืมถ้าเพิ่นเว้าเรื่องทางกลับบ้าน
ครับหนึ่งไร่นาเราก็บ่บ่ได้เฮ็ด
อืมอืม
แล้ว ให้เขาเจ้าเหมา
เซาเฮ็ด
เช่าเฮ็ดเบิด
โอ้
ครับ
ก็คือว่ายามสมมุติว่าตกตกมาปีนี้เขาได้จักสอบจักสอบก็ปั่นจั่งซี้โอ้เออๆๆๆเออ
แม่นแม่น คือผู้เฒ่าเขาเจ้าให้คนเช่าเฮ็ดเบิดบ่ว่าเฮ็ดหรอกครับ
อืม ฮ้วยเว้าอยู่นี่ถ้าถ้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้
โอ้
โอ้มีแต่เทิงเสาเทิงข้าวเอาคักๆบัดนี้
ครับไม่กินกินกับเจ้า <laughs>
<laughs> ถ้ามีมีแต่ถ้าเอายามเขาเจ้าอั่นเกี่ยวข้าวแล้วแม่นบ่
แม่นแม่นก็ปันกันกับ
อืมปันกัน
กับผู้เฮ็ดผู้เฮ็ดกับผู้เจ้าของที่ปันกัน
เออก็ ส่ำให้พี่ให้น้องแม่นบ่
ครับ
ต่างให้พี่ให้น้องไป
แม่นครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อครับ
ครับๆๆเอาพี่น้องครับ เดี๋ยวอาครับผมพี่น้องมาต่อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ว่าหันว่าหันคิวงานเขาติ
วันนี้ชื่องานเขาครับโอ้ยเนาะ
<laughs> อีเวนต์เพิ่นหลาย
<laughs> ครับ
นะเพิ่นไปคุยโทรศัพท์ อันฮอดไสแล้วบ่ฮอดนา
ก่อนหน้า
เว้าเรื่องนานาจักไร่ลูกพี่
หน้าก็
พอสิบไร่บ่ฮอดไกลพู้นแล้วบ่ติ
ไกลๆเพราะว่าครับ
ติ โอ้เขาว่าปล่อยให้เฮ็ดเซานี่มันต้องหลายอยู่แล้วเนาะนานี่
ครับปล่อยเฮ็ดก็เจ้าเฮ็ดเซา
อืม เทิงเทิงอั่นผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้แล้วแม่นบ่
มันก็แม่นครับอันนี้ประเด็นหนึ่งเคยเคยเฮ็ดอยู่ปีหนึ่ง
อืม เออ บัด
เคยเฮ็ดอยู่ปีหนึ่งมันหลาย
เออเราก็เลยเฮ็ดบ่ไหวเราก็เลยแบ่งเช่า
เอ่อเมื่อยมันเมื่อยครับครับถึงด้วยตนผู้เฒ่า
อืม
ก็มีเอื้อยมีอ้าย อยู่นะครับ
โอ้
อยู่ครอบครัวสามคน
ติ เจ้าเจ้า
สามพี่น้องพี่น้องผู้ที่ที่เสียชีวิต
ติ
ฟังไว้ไว้นี่แหละ
เอ้าข้อยฮ้อก็รู้จักเดะว่าเจ้ามีพี่น้องนำ ข้อยว่ามันเจ้าเป็นลูกผู้เดียว
บ่ละ
ติ
ครับ
มีพี่น้องร่วมท้องกันจักคนพี่
สี่เสียชีวิตหนึ่ง
ป๊าด เหลือสาม
เสียชีวิตหนึ่งช่วง นี่วัง สี่ห้าเดือนขึ้นหลังนี่
อืม
พอพอทูนพอพออ้วนก็ไปอยู่งานศพน้อง
เพิ่นเป็นอิหยังล่ะฮึ
หัวใจไหวครับ
โอ้ ติว่ามันเป็นหนี้ ธอ กอสอ
โอ้ยเนาะ ติดติโป๊ะ
<laughs> โอ้เป็นเป็นเป็นผู้ผู้ที่เพิ่นจากไปนี่เพิ่นเป็นผู้หล้าติรึเป็นผู้ใดผู้ที่หนึ่งที่สอง
เป็นเป็นผู้ละครับ
โอ้ผู้หล้าหมู่
ครับ
โอ้น้องอ้ายอีก
แม่นครับ
โอ้จักปีอายุเลา
อายุก็สามสิบเอ็ดครับ
อืมหว่างสามสิบเอ็ดนี่ล่ะว่าติ
ครับ
โอ้มีมีพี่น้องร่วมท้องกันสี่คน
แม่นครับ
โอ้แต่ว่าเจ้านี่มาแปลกหมู่เพราะว่าเพราะว่ามาอยู่มาอยู่นำหมอลำ
มาแปลกหมู่ มา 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 มาหล่อกว่าหมู่
เออมาหล่อกว่าหมู่
ครับ ก็เลยได้มาอยู่ในจุดนี้
เมีย <laughs> โอ๊ยจะไปบ่เตะเข้าโกเจ้าของเนาะ
เอ้า
ยำยำแหน่เตะเข้าแต่โกเจ้าของหลาย
จักแหล้ว
งึดหลายเนาะเอ้าบัดทีนี้อั่นอยู่เรือนนี่มีพี่สาวบ่
มี มี
มีพี่สาวพี่ชายแม่นบ่
พี่สาว พี่ชายน้องผู้ชาย
โอ้ โอ้เจ้าก็เป็นแสดงว่าเจ้าเป็นผู้ที่สาม
ครับ
<coughs> เจ้าเป็นผู้ที่สามหมู่
หมู่
โอ้บัดนี้กำลังเฮ็ดหยังครับนี่
โอ้ ตอนนี้
ตัดคลิปติ
โหลดคลิปครับ โหลดคลิป
โอ
ไว้พี่น้องนี่ล่ะ
้
ต่อไป
เออๆ
สิได้ตั้งฉายาเสี่ยอ๊อกร้อยคลิป
แม่นๆบัดทีนี้พี่น้องเด้อครับผมทางช่องโต้นพรัตน์หรือว่า
ครับ
ผู้ใดอ่า เอฟ ซี แดนใกล้แดนไกล เอฟ ซี เพชรลำเพลินผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่อง
แม่น
ยูทูบโต้นพรัตน์ก็ฝากติดตามช่องอ้ายชายนำแหน่เด้อครับผมช่องเสี่ยอ๊อกนะครับ
เพชรลำเพลินแล้วก็ฝากช่องโต้นพรัตน์นำเด้อครับ
เสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน ครับผมฝากไว้นำแหน่พี่น้อง
นี่ล่ะสองช่องที่วนกันอยู่นี่ล่ะครับวนถ่ายกันอยู่นี่บ่ต้องถ่ายไปหรอกครับ
ครับผม <laughs> เออหากินเอาเอาจ้อๆนี่แหละว่าติ
ครับเอ้า ก็ต้องจั่งซี้แหล้วเนาะ
เออแนวอั่นไทอั่นซุมอ้ายแอดซุมหยังเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเบิดเนาะ
ครับ
ซุมอั่นไอ้เมไอ้แซกก็ไปหาเฮ็ดงานเนาะ
แม่นครับ เขาเจ้าก็ต่างมีภาระ
แม่น
ครับก็
ว่าเราเห็นมีส่ำนี้ก็ถ่ายส่ำนี้แหล้วเนาะ
ครับ
คันเป้าหมายแม่แต๋วก็สิแล้วจั่งซี้แหล้วไอ้คอนวอยรูปหล่อ
ครับ
แม่แต๋วไปไสบุนี่อยู่ในครัว
แม่นครับ
อืมอาหาแนวเว้าแหน่ลูกพี่
ก็ฝากพี่น้องล่ะครับบ่ว่าจะเป็นคอนเทนต์หลายอย่าง
เออ แม่นแม่น
นะครับ ฝากไว้กับพี่กับน้อง เมื่อกี้ก็ โอ้ย อุบไว้ก่อน
เอออุบไว้อุบไว้
โอ้ยอุบไว้ พี่น้องรอลุ้น
เออแล้ว ก็ที่สำคัญวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้
แม่นยี่สิบเจ็ดนี้นะครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้
นี่ล่ะ
ไลฟ์ไลฟ์สด
ไลฟ์
สมอ่าร่วมแรงร่วมใจเนาะอืม
แม่นไลฟ์สดกลุ่มเปิดด้วยนะครับ
โอ้กลุ่มเปิดพร้อม
กลุ่มเปิด
โอ้พี่น้องสามารถเบิ่งได้ทั่วโลกเลย
เบิ่งได้ทั่วโลกก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเป็นแรงสนับสนุน
แม่น
ผู้ละเล็กน้อยๆก็ได้ครับถือว่าเป็นกำลังใจกับหมอลำเพชรลำเพลินครับ
แม่นครับ เทื่อละห้าเทื่อละสิบเนาะ อืมเป็นกำลังใจคอยสนับสนุน เอฟ ซี
แม่นสร้าง
เอฟ ซีก็สนับสนุนหมอลำเพชรลำเพลิน
สร้างโรงซ้อม
แม่นๆเป็นอาคารอเนกประสงค์ก็ว่าได้
ครับ
คือว่าเราซ้อมในหั้นก็ได้
ได้
จัดแสดงในหั้นก็ได้เดะแม่นบ่
ได้ไลฟ์สดในนั้นก็ได้บ่ต้อง
อืม หรือว่าจะเป็นกิจกรรมอิหยังหลายหลายอย่างจั่งซี้เนาะ
ครับ เป็นหอประชุมก็ได้
แม่นบ่ อืม
ครับ
เวลาเอ่อปฐมนิเทศหรือว่าเรามีกิจกรรม
ครับได้ แม่น
เล่นกีฬาสีของเฉพาะเพชรลำเพลินนี่ก็ได้เดะแม่นบ่
ครับเล่นเล่นในนั้นเลยครับ เพราะว่าบ่ต้องมากางเต็นท์ยากครับบัดนี้
เออ อืมแม่นแม่น
คือว่ารูปใหญ่เราก็มี
อืม
รูปใหญ่ก็ตั้งตรงนี้แล้วก็ต่อไปอีกก็แม่น
เออ เป็น
โดม
โดม
โดมโรงซ้อม
โรงซ้อมล่ะเนาะ เออ
นี่มันสิเป็นได้หลายอย่างครับ
หลายอย่างเฮ็ดกิจกรรมได้หลายอย่าง
หรือว่าจะเป็นโรงเก็บของอีกก็ได้
แม่นแม่น
ครับ
แล้วยามหมอลำไปลำจั่งซี้ก็เป็นหม้องจอดรถก็ได้
เป็นหม้องจอดรถ หม้องเก็บของอุปกรณ์
อืม แม่น โอ้ ได้ประโยชน์หลายอย่าง
ต่างๆ ครับ
แม่นครับผม ก็ไปสิว่าไปครัวหนูในหั้นก็ได้
โอ้ ได้ครับ เอาไปโอ๊ย
<laughs> คันแม่นเสาร์วันอาทิตย์ข้อยสิไปแขวนอูนอนอยู่
ครับ
<laughs> เอ้า พี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้นะครับผม
จั่งไปพ้อคลิปต่อไปในช่องโต้นพรัตน์นะครับ
แม่นครับ ครับผม เพราะว่าเราจะเฮ็ดคอนเทนต์อีกหลาย
ครับ
นะครับเว้ากับอ้ายไว้แล้วนะครับผม ว่างๆก็สิเฮ็ดคอนเทนต์เพราะว่ามื้อนี้ได้แล้วหนึ่งคอนเทนต์
ครับ
นะครับผม เอาพี่น้องครับผมขอบพระคุณพี่น้องนะครับผมขอบพระคุณแรงสนับสนุนแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้อง เอฟ ซี เพชรลำเพลินเฮาสู่ผู้สู่คน
ครับ
นะครับผมคลิปนี้ก็ขอลงไว้ส่ำนี้ขอบพระคุณคร
ขอบคุณครั
บ สวัสดีคัรับ
บ